สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาพบกับการรีวิว พัดลมมินิแบบพกพานะครับ ตัวนี้เป็นพัดลมพับได้นะครับ ของ JisuLife อย่างที่เพื่อนๆเห็นกันนะครับ เขาจะทำเป็นรูปน้องหมี รุ่นนี้มาพร้อมแบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมป์นะครับ มาพร้อมกับ 3 ฟังก์ชัน เป็นแบตสำรอง Power bank ได้ด้วยนะครับ แล้วก็พอร์ตชาร์จเนี่ยเป็น USB Type C แล้วก็พร้อมกับฟังก์ชันไฟฉายนะครับ สว่างใช้ได้เลยนะครับ ถือว่าโอเคมาก ฝุ่นนะครับ แสงสว่างกดค้างเพื่อปิดไฟฉายนะครับ การใช้งาน เปิดขึ้นมานะครับ เพื่อการจับถือกด โอ้ <laughs> โดนเลยนะครับ กดเพื่อเปิดพัดลมนะครับ ตัวนี้มี 3 speed นะครับ กด 1 ครั้งเป็น speed ที่ 2 เป็น speed ที่ 3 อันนี้นะครับที่เราเห็นการสั่นของภาพนี่คือตามความแรงของพัดลมนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งเพื่อปิดนะครับ ส่วนไฟฉาย ก็กดค้างเหมือนสักครู่นะครับ แล้วอีกหนึ่งอย่างนะครับ คือการเปิดแบบตั้งได้นะครับ แต่เพื่อนต้องระวังนิดนึงนะครับ ระวังไม่ให้มือไปโดนใบพัด อาจจะมีการบาดเจ็บได้ แบบนี้นะครับ น้องเขาจะตั้งแบบนี้ ถ้าพื้นเราเรียบพอไม่ต้องกังวลเรื่องที่น้องเขาจะล้มลงมานะครับ เนื่องจากบริเวณที่เป็นกรอบของไฟฉายเนี่ย จะมีขอบยางเพื่อให้สัมผัสกับโต๊ะ แล้วก็ส่วนหลังเนี่ยจะเป็นโซนที่ช่วยประคองนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะลองเปิดตามความแรงให้ชมอีกครั้งนะครับ อ๋อ ผมว่าผมไม่เล่นดีกว่าครับ มันก็มีระดับ 1 2 3 นะครับ แต่สิ่งสำคัญที่จะทำให้ดูอีก ก็คือเมื่อเผอิญไปโดนนะครับ น้องเขาจะหยุด แต่มันก็ต้องโดนสักหน่อยหนึ่งนะครับ ก่อนที่เขาจะหยุด อย่าไปโดนเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้ผมคิดว่าฟังก์ชันการใช้งานค่อนข้างคุ้มมากนะครับ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้จากลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับ ถ้าโชคดีเก็บโค้ดทุกอย่างสำเร็จหมด อาจจะได้รุ่น 4,500 มิลลิแอมป์ในราคาไม่เกิน 300 บาทนะครับ การพับเก็บนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ ความเร็วของลมใช้ได้ ความแรงแรงนะครับ เสียงเงียบมาก จะเริ่มมีเสียงที่ ดังขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็ตรง ความแรงระดับที่3นะครับ ตรงนี้เขาจะมีคำเตือนไว้ให้เลยนะครับว่า ระหว่างที่ใช้พัดลมเนี่ยอย่าเอามือไปสัมผัสมันนะครับแล้วก็สำหรับผู้หญิงที่ผมยาวเนี่ย ก็หลีกเลี่ยงเพื่อป้องกันไม่ให้ผมพันกันนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะพับเก็บเนี่ย ต้องเช็คให้แน่ใจนะครับว่า ใบพัดถูกพับเรียบร้อยแล้ว สำหรับเด็กที่อายุต่ำกว่า 14 ปีเนี่ยต้องอยู่ภายใต้การแนะนำของผู้ปกครองนะครับ ส่วนเรื่องกำลังแรงไฟของเขาเนี่ยนะครับ Input รองรับสูงสุดที่ 2 แอมป์ แต่ว่า Output ของ Power Bank เนี่ย จะอยู่สูงสุดที่ 1 แอมป์ เพื่อนๆอาจจะมีความ คิดว่า Power Bank 1 แอมป์จะพออะไรนะครับ แต่สำหรับอุปกรณ์เล็กๆ เช่นหูฟังบลูทูธลำโพงตัวเล็ก ยังต้องการกำลังไฟที่ต่ำนะครับเพื่อถนอมแบต หลายๆรุ่นเลยในท้องตลาดสเปคกำลังไฟ Input ของตัวหูฟังเนี่ย ก็แค่ 500 มิลลิแอมป์นะครับ ก็คือเท่าๆกับพอร์ต USB ของคอมพิวเตอร์ แล้วทำไมเราถึงต้องใช้กำลังไฟที่เบาเพื่อชาร์จ เพื่อถนอมอายุการใช้งานของแบตนะครับ อันนี้ผมถือว่าเป็น อุปกรณ์ที่เหมาะแก่การพกพามาก สามารถพกพาไปได้สะดวกทุกที่แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานค่อนข้างครบ ทั้งแบตสำรอง USB-C ชาร์จเข้าแล้วก็ ไฟฉายนะครับ ใช้ในยามฉุกเฉิน อุปกรณ์ในกล่องนะครับที่มีมาให้ ก็จะมีคู่มือนะครับคู่มือ USB Type C สีขาวนะครับน่าจะยาวประมาณ 1 เมตร นะครับหรือ1เมตร20แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็น ตัว lanyard นะครับคือสายห้อยที่เอาไว้คล้องตรงหัวน้องหมีตรงนี้นะครับ ก็คือในราคานี้กับคุณภาพแบบนี้ของ JisuLife ผมคิดว่าคุ้มมากนะครับ เพื่อนๆไป จัดกันได้เลยนะครับ แต่ก็ด้วยความที่น้องเขาเป็นแบบพกพานะครับ น้องเขาจะไม่มี cover ก็ต้องระวังนิดหน่อย ถือว่าทดสอบโสตประสาทของนิ้วนะครับ หยุดเห็นไหมครับ safety แต่ก็เจ็บนิดนึง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุน คลิกลิงก์เพื่อสั่งซื้อสินค้านะครับ เป็นการสนับสนุนช่องสาระบรรทัดไหนนะครับ ขอบคุณมากครับ